โอ้ผมไม่เห็นแล้วบาดนี้กู แน่นอนแน่นอน
ตับปลา
หน้า เฮ็ดวงสุดท้ายแล้วทุกคนรุ่นต่อไป นี่
นี่
มานมานมาน
เห็นบอก
โผล่ขึ้นจะหน่อยก็ใส่ได้เลย
ประมาณนั้นนี่เขาสิเดินเลย โอ้อะไรเลยนะเอาเลย
เดี๋ยวมา
ทีมงานทำไปแล้วจวดจวดนักล่า
ทีมงานนักล่า
นักล่าปลาใต้น้ำ อ่ะรอบค่ำทุกคน
อันบุรอ พวกพวกเขาดำดำน้ำลง
นี่เขากับพาทีมงานมาดำเนาะตอนกลางวันน่ะเธอใช้ผ้าให้มาใส่มองแล้วก็ตอน
แพงกับห้าหมื่นหกหมื่น
ตอนนี้ก็ มาดำดำปลาตอนค่ำนะทุกคน ในการกะเกียมกัน
ว่าไว้ใช่ดอก
ฮะ อะไร
นานยิงใช่ไหม
เออนัมเบอร์วัน
เออ
อ่ะสบายดีทุกคนพบกับทอยไซ บ่าวไทยบ้านนะวันนี้ก็ มา ดำน้ำเนาะดำน้ำยิงปลาอยู่ ใต้น้ำพุ่นแหละทุกคนนี่ก็ทีมงานเราก็มาหลาย ตอนนี้กำลังกะเกียม
ว่านะแม่รถเครื่องน่ะ เต้น แกะเรือแล้วเป็นพากระโดด
เอ่อตอนนี้เราก็กะเกียมอยู่ทุกคน
เด้งนะเขา
มาลุ้นนำกันทุกคนวันนี้สิมานอยู่
จะไป ล่าปลาสะโด
<coughs> เออพากันทีมงานดำน้ำเราก็
ฮะ
จักจีมานมานสำหรับทุกคนติดตามนำกัน
ก็มาเอาที่ละ
ลงไปแล้วผู้หนึ่งเนาะตอนนี้ ตามนำกันติดตามนำกันจุดจวดจุดจวดทุกคนรอรุ่นรอรุ่น นี่ มากับทีมงานเก่า
แห้งที่สุดแล้วบ่เนี่ย
ตอนกลางเว้นก็มาใส่กัดใส่มองตอนนี้ก็
แล้วใช้ได้กระทะไอ้แม่นก็ไอ้ กระมังท่านนะ
บ่ได้เอามาทำไหน
ย่างหนังนะ
อ่ะทุกคนมาลุ้นนำกัน
เอามัดไว้แต่ดองมัดไว้ขนาดต้นมันนี่คือยังยาวอยู่นะ
วันนี้ทีมทีมงานเฮาก็ตอนนี้กำลังพากันดำอยู่ ได้กุ้งไปหลายโตแล้ว จวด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 ทุกคน
โง่
โอ้มัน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 
นั่นไม่ไม่ล้อมไปเอาซ้ายนะผมอีกครับหนึ่ง ไม่ใส่มัด
ไปยัง
ลง นะ
ไปได้ผมเอง
โบราณว่ะ
โบราณ
โบราณ
โบราณระวังระวัง
เฮ้ยบีบเลย
จะปิ่นมาทางนี้นะ
โอ้ยกุ้งใหญ่
กินทางเหนือได้ จะคือผมปั๊บเสมอซอสเนี่ยเลยชมกันนี่ไปอร่อยเขาฟังเลย เจ้าอย่าขวดคนเลย
เอานะนั่นเจ้างัดมันเง่งโพดละมั้งอ่ะน่ะฮะเง่งโพดอันนี้มันเง่งโพด
เป็นน้ำหัว ตัวในมือเจ้าน่ะ มันนั่น ทั้งอะไรประธานเขาก็เซ็กอาวุธนี่ เป็นสนิมมาเลย อืมฉันเกิดเหตุแล้ว ฉันเกิดเหตุแล้วบู เอ้า จวดจุดเดิน
มันแห้งอันนั้นมันแข็งโพดยิงปลามาถึงครับ
บ่
แบบมันนัดลัดอ่ะ
มือใหม่มือใหม่เซ็กใหม่
เกือบได้ละ
อืมเดี๋ยวผลิตอาวุธใหม่
ปืนมันแข็งนั่นแหละ
ผลิตอาวุธใหม่มื่น
อาวุธมันบ่สมบูรณ์หมดเลยนะ
จานอันนี้มาพี่เขาก่อน
ประมาณตอนขั้นตอนนี้ก็ได้กุ้งไปหลายตัวแล้วทุกคน กุ้งแม่น้ำใส่ประมาณ สองขีดสามขีดบ่หลาย <laughs>
โอ้ยน้ำใสคักเลยเนาะเนาะ
ขั้นตอน น้ำใสน้ำใสใสแห้งทุกคน
ป้ามันมันมันมีสองแง้มอ่ะ
อืม สองสามบ่ถ้าเอาตัวใหญ่ปานนี้นะ เอาตัวใหญ่
เดินใช่นะเฮ็ดคือบ้านเฮา บ้านให้สามแง้มพอได้
เห็ดคือลูกหน้านี่
สามนี่
มึงน้องสามแง้ม
ฮะเป็นเกิด
ใส่บ่ใหญ่
กุ้งมาเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ฟ้าเห็นนอโตก่อน
ใส่บ่ใหญ่
<laughs> จะเยื่องก็เห็นนอโตมานี่นะ
โอ้น้ำไหลเฮาเพชรจังไดเด้
ขึ้นอยู่ อืมปลารอบนี้กูปลากาทุกคนจวดๆกู
ปลาละ เดี๋ยวเข้าเฮือแซนเยอะ
มัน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 ทุกคน
อ่าจะจะพายด้วยจะโหนะถ้าเราจะมาน้ำพี่
ฮะ
จะมาน้ำ ตับ ยังบ่เห็น โอ้
นี่กุ้งมันอยู่แถวนี้
เนี่ยจันเกิดได้มัน เห็ดจวดๆทุกคน
นี่
เอา
โอ้มันตายคลิปอะไรนะ
เอาเลยบาดเลย
มาแล้วมาแล้วทุกคน
ฟังนั่นคือบุกค่ายเด้เนาะ
มาแล้วจันเกิด โซดู
เอาไปนะ
นี่
ใส่ลงใส่ลง
ทางนี้กำลังดำอยู่
นี่
มาจันเกิดมาโซ่ท่านผู้ชมนะ จวด สองโตสองโตบาทเดียว
มามา
กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำ
อืมนี่มามาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดมือสมังเฮา
คุณไปแล้ว
นักบาดาลนะ บาดาลน้ำ
บ้าสีแดง
นักล่ากุ้งเต้น
กินลงพัดเก่งใจน้ำ บ่มีนะ
จวดจวดทุกคน
พูดจนได้คิดโผลง
กุ้งลายทุกคนเลยแถวนี้
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วมั้ง
มานี่แหละมานี่แหละทุกคนรอรุ่นรอรุ่นรอรุ่นจวดแถวนี้
เป็นเรื่อง ได้แต่กามตรงไงตามเรื่องอยู่นี่ตามเรื่องอยู่นี่ เจอตัวน้อยไปยิงเลย
ตามตามทุกคนตามตามมันพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเลยท่านผู้ชมติดตามกันนะกันเลย
มามามาทุกคนมา
ติดตามกันเด้อ
รอรุ่นรอรุ่นทุกคนผมว่าเห็นกล้ามมันกล้ามบักใหญ่ว่ะ โอ้นี่ ใส่โลทุกคน
บอกว่าได้ตัวน้อย
ใส่โล
ตัวยิงได้แต่กามโอ้ยเสียนะ
ใส่โลทุกคน โอ้เต็มคาราเบลเลยทุกคน
อืมนิ่มเนาะ
นี่นี่
รอรุ่นรอรุ่นเพิ่นว่ายังบ่พอตัวใหญ่ปานใด เอาประมาณไส้สองโลรอบนี้ ซ้ำกุ้งมังกรหมดเลยทุกคน อยู่แถวนี่แหละกุ้งนี่นี่อยู่แถว มึงเนอะ นี่นี่นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนักบาดาลนั่นเนาะ เฮ็ด อยู่แถวนี้แหละ พ่อบ่พ่อบ่ทั้งลุ่มทั้งลุ่ม อยู่น้ำลึก เฮ็ดจวดมาทุกคน รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน กุ้งลายแถวนี้นะ
ใส่ครับ
กุ้งลายแถวนี้ ปูโอ้โห โอ้โห เฮ็ดอะไรอะไรปู มนุษย์ใต้น้ำ เฮ็ด เฮ็ดนักส่งเก่ง
ตัดคลิปจะได้บ่
ซึ่งก็เก่งได้
ทุกคนเลย
เองก็เวนท
จวด
บ่ได้อันนั้นจะน้อยบ่วะบ่ได้เซ็นเซอร์จะน้อยบ่เก่งกันอะไร
ำเป็นอะไรบ่ เป็นยังกองมาแจ้งคนไว้น้องเก่งได้ เป็นไหม
มันอยู่มันอยู่อยู่เป็นจุ่มเนาะ
เออมันกุ้งมันอยู่ทหารน่ะมันหลาย
ยุบจุดเนาะ
จุ่มจุ่มกันอยู่เห็นมันเวลาเบิ่งคลิปมันดัง มันกัดกัน
ไปเป็นฝูงเนาะ
อืมไปเป็นพูงเป็นกุ้งพอดำเป็นทะเล
พี่ยัง มานี่บ่ค่อยเจอว่ะ แต่เจอไปจุดถ้าเจอก็เจอคือเลย
หักยอดไม้หักทบทบนะเพราะมันบ้าง
เอออีเห็น
จวดจวดทีมงานเอาเห็นแล้ว
ก็อี มากมันตัวซับปูมาค่าละคอยเอามาค้า
เออมัน มันมักกินอะไรอยู่
กินส้มๆหวานๆเลย
สู้หน่อยสู้หน่อย
เทโลเทโล
โอ้เต็มคาราเบลโอ้โหได้ประมาณสองสามโลแล้วทุกคน
อ๋อผมเองเฮ็ดละพุ่นปัดสั้น มาพี่มาใส่พี่
นี่ปลาช่อนละ
จวด ป้าบตก อืม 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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น อ่า เข้าตาไหม นี่เข้าตา ปลาคอใหญ่ทุกคน ปลาคอใหญ่ทุกคน จวดปะนี่ เต็มคาราเบล
หมอ
มองเล่า
มาแล้วทุกคนกุ้ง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 
ประกาศให้
กุ้งแม่น้ำทุกคนกุ้งแม่น้ำจุดจวด อ่ะโอ้
โอ้ยบอกว่าประมาณ
เป็นยังประมาณใจเย็นตา อย่าไปอีกหัวว่าน
ซื้อชักตายเลยไปมันอื่นอยู่ เย็นๆทอดตับลงมานี่นี่กุ้งอยู่นี่นี่กุ้งอยู่นี่ลังลังลัง
ทางนั้นก็พากันดำอยู่ทีมงานเรา สามคนสี่คนลงดำเนาะทุกคน
เออเอาแล้ว
เอ้ามียังจึก
ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้
ไกลเขาจะไปไกลหน่อย
โอ้ผมไม่เห็นแล้วบาดนี้กู
อืม นี่แหละ
แน่นอนแน่นอนนี่คุณทุกคน มานี่เลยผมไม่เห็นแล้วรอบนี้ ใส่โลใส่โลอ่ะตรงใส่แล้ว อืม จวดจวดทุกคน
เพราะบ้านมันยมราชกับน้ำลงน้ำซี่
เออน้ำน้ำเขื่อนน้ำมันนั่นแถว
เสียงของไฟนี่
อืม
น้ำเคลื่อนนี่
เขื่อนเทินซองเทินแซงก็ลงมาหันนะ
พี่ไปใหญ่นะพอมีเห็นเลย พอมีเห็นเลย ตับ ได้ป่ะ
ไปยังจะอะไรปั๊มโอ้
เออ มานมานมานทุกคนจวดจวดผมไม่เห็นแล้ว ใส่โลใส่โลใส่โล
เออเพิ่น
มาเออ
เพิ่นเอานั่นเข้าไปเลยมานเนาะ
นี่ นี่นี่น้ำคักนะทุกคน
ซ้ำนี้นะตาห้าเส้นหกเส้น
อ่าคักคักคัก
โอ้ยมานี่เยี่ยม
นี่ แซ่บได้ปลานี่
อุ้ยเนี่ยนะ ห้างแล้วมือนะเออโอ้ยลงครับมาเดี๋ยวนะไหน
อะไรนี่
รุ่นต่อทุกคน ทีมงานเฮากะ
ได้ใช่แล้ว
บ่ยอมแพ้เนาะ
ดีใจหนึ่ง
กำลัง
โอ
คึกคืน
้เคยผ่านว่าบุญมันคือคือบ้านนี้วะ
กุ้งหลายเลยอยู่นี่นะ
โอ้โห
มันน้อยไปลุงว่าพูดแห่งหลายกุ้งนะ
เป็นยังไง
อ่ะ
น่ากุ้ง
โอ้ มามามา
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวจัดการให้เฮ้อเตรียมยางเตรียม อุปกรณ์
อะไรปั๊มเหรอ ยิงมัน
พี่มาพี่มา
ปืนนี่ช่างใช้ลูกปืนเบี้ยวอ่ะ
ใส่เลยเออ โอ้
มี
แน่นอน
ก็นะยิงยิงเลยยิงนับให้
โอ้โห
ยิงง่ายกว่านี้
มันดีดมันดีดเอ้ามันดีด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 ได้ อืม
เว้ยนุ่งบยานด้วยซ้ำนั้นนะฮะดีกับเจ็บ
ไฟยังดีกว่ามัน
<laughs> ยานเฮ้อ
ใส่บ่น้ำน่ะล้อม
ใส่ ใส่สุดแล้ว
อ่ะรอบไว้ก่อนนะผมเนี่ย
เออ
พอเถอะคุณอนุญาตนะผม
ค่อยไปค่อยไป
มองตื้นมองอันนั้น
ไปไปกันได้กุ้งเลย เย็นเย็น
ต้องไปแห้งมันต้องไปไว
เออไปไว้พ้นหาวะ
ว่าพี่ของเราเป็นอะไรปากกา
มายังไงนั่น
ใส่โลวะ
ปากกา
ไปลูก
อันนั้นบ้าตัวจะได้นะเมื่อกี้นะ
ปากกาทุกคน ปากกามารอบนี้
ไฮโล
จวดจวด มาโซ่กล้องมึงดู
ตอนนี้แต่เก้าลึก
ทุกคนทุกคนมาละ สองรอบมาแล้ว จวดจวดปากกาปากกาทุกคน
มาได้แล้ว
โอ้โหไอคอนมักเลย
วางตีน
ยิงให้เจ้าเนี่ย
แล้วปลาล่า
<laughs> มือปลาปลารถ
ปันแล้ว
นะตอนนี้มาจับได้ตอนนี้
โอ้
ความสิรุด
มามามากำลังได้
ค่าที่พายเด้อ
เอามาเนี่ย
เออ
เดี๋ยวกุ้งไปสิไปก่อน
มันหมดเจ็บปัด
ดึงมาเขานะ ดึงนะ
อืมบ่ลุบ่ ติดนี้
นั่งลงใส่พัก
ป้าไปนี่
เอาแล้วเนื้อ
ผมเอก <laughs> ผมเอกโซดาก
โอ้ดอนดอน
มันจะเป็นตะดำแต่มึงเนี่ย ว่ายว่ายหัวหัว บ่มันน้ำสูงมันเป็นตะดำได้
กุ้งน่ะเห็น เห็นกับเวลาที่มันคืน
ตอนนี้
มันคือละพันหน่อยกลางคืน
ตอนนี้มันฮ้อนตอน
ได้กันเงียบนะ
นี่ตอนนี้มันฮ้อนตอนเรื่อง
ได้คอยมามุดกับน้ำมอน แต่นั้นบอกว่าเห็นได้มันก็คือ
กลางเว้นบ่ปานใดกลางเว้น
ไปมุดแล้วกับน้ำมอน
โดดกระคุบไปเลย
อ่ะรอลุ้นทุกคน
ได้ละได้ละ
เอาขั้นตอนต่อไป
เอาได้บ่
เอานี่ผมเอกโซโซท่านผู้ชมนะ
ปวดหลังหมดเลย
จวดทุกคน ขณะนี้ก็เวลาน่าจะ
ลูกเอาพูดไหม
สามสี่ทุ่มแล้วนะทุกคนสามทุ่มปลายหาสี่ทุ่ม
เออว่า
เอา แต่ละปลาเขากัน เอาปลาก่อน ทางนั้นนอน <laughs> ทีมงานเขาก็บอสู้สุดสู้ใจขาดเนาะ สู้สุดใจเลยผู้ ยอมน้อยหน้าผู้เต็มคาราเบลเลยแตกบุญผู้ เดี๋ยวนกปากห่าง
ไปเมื่อไหร่ไหม
<laughs>
ฮะ
อ่ะทุกคน ทีมงานเขากับปูจะจวดจะจวด มาไปได้ผู้ อยู่พอกินอยู่มื้อนี้กะ ทีมสีมือดองล้อมทั้งนั้น
โอ้ย
เจ็บหัววะ
โอ้โห
อ่ะพักผ่อนพักผ่อนทีมดำเขาก็ดำไปหน้าเต็ก
ไปไปเลย ได้แล้วนะ
นะ
มาอยู่ทั้งโหได้ไหมพายมาไปนี่
เจ้า
เป็นอะไรที่นี่
ทุกคนมาลุ้นกัน มาบ่
ลงน้ำนี่ฮั่น
เฮ็ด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 โอ้ย
เหยียบแล้วคนเลย
เอา
ไปเนี่ยกูน้อยพวก
เขาไม่เอาแล้วเขาไม่
เอ็ดบัดนี้ ไปแล้ว
ป่าคือตื่น
อืมเอาไปนี่ดิ เฮ็ด
ตับป่า
หน้า เฮ็ด จู้
ครับเว้ย
เอาเฮ็ด
น้องเอามาเอาละน้องเอาละ อ่าน้องล้อมเอาสิ
เนยเพิ่นอบที่ได้แล้วลงบัง
โอ้โห
ปลาที่
กุ้งง่ายเลย
แองเกอร์กุ้ง
นี่บังซีเสื้อนี่นี่นี่จื้อนะจื้อนะ
มาเลยทุกคนมาเลยรอบนี้ได้กุ้งวะ มันวะ โอ้มันมันมัน มันมัน กุ้งกับพ่อกุ้งทุกคน กุ้งกุ้งเนี่ยปลาเนี่ย กุ้งตัวใหญ่อยู่ทุกคน มันมันมัน เอาโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วทุกคน รุ่นต่อไปผม นี่
นี่
มันมันมัน
โอ้ยเกือบเนาะ โผล่ขึ้นจะน้อยนี่ก็ใส่เลยเลยนี่
เป็นจุดใจ ดูบ่มีดำจะ
ไอ้ยักษ์เข้าไป กุ๊กบ่เนาะบ่ยักษ์ไปแล้วบ่ยัง
รอลุ้นกันกุ้งดอนหลายกุ้งใช่ไหม นี่ ว้า
ยามันไป
มันมันมัน
เออ เปิดไปแห้งลูกไปยาก
อ๋อลูกตัวนี้แห้งใหญ่
ตัวนี้ไง หากระลอกครับ
อีกเว้ย
เฮ็ดชั่ว รอรุ่นรอรุ่นทุกคนนี่ อ่าเห็นบ่น้องล้อมลงมาเลยดิ
ระวังเก็บกันเด้อ
ระวังเลยระวัง
ระวังระวังระวังตอนนั้น
ใจเย็นใจเย็น ไปไปก่อนจนเกิดขึ้นก่อน กุ้งบ่กุ้งบ่จนเกิดนี่ มียังถือเป็นตาย
ใช่บอลลานะหมดแล้ว เรียบ
ไอ้เด้บอลล่าพี่แถวนี้
เอามา
ยับไป
โอ้
อ่ะบ่มานปานใดทุกคนมื้อนี้ อ่ะไปหากินมื้อนี้ก็บ่มานปานใด ทีมทีมเฮาทีม
เอาแพ้มาเฮ้แม่พ่อพ่อย
ทีมคุณภาพ
เอาหาแม่เอาแพ้มานะตอนนี้
ได้ประมาณสิบโลสิบกว่าโล
ยันกับหมูเห็นทำดำเบิ้ลนะ
ไอ้กงอยากไปเลยมันนะไอ้กงเลิกดักหนูแล้ว
อืม อ่ะเทลง
ว่าจะเอาทางปลาแล้ววันนี้ไอ้กง
จวดทุกคน
กระมังตัวนึงได้ก็
ปลากุ้งนะ ขึ้นมา
เลือกกุ้งไว้ก่อน
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งกัน
เลือกกุ้ง กระแม่งกระแม่งกระนึงเลยแต่ว่า
เออต้องปวดหัวแหงบุมบุมบุม
นี่ประคอเจ้าตรงนี้พูดพูดแล่นพูดนะ
จวดทุกคน
ตัวที่สองบ่ได้งานบ่ทัน
ปากแค่
เดี๋ยวแบ่งกันอีกเทีนึง
ไว้ประเมฆงานคนม่าน
ตัวไม่กล้าตาม
อืมมันมาได้ไหมนี่
มันต้นสิเดือนได้
โดยเฉพาะนั่นนี่
โอ้คนไล่เลยนะโต๊ดเลยนะ
ข่าวยังโมเห็นนะมันสยอง ยังนะมันเป็นไส้นะไส้อ่อนมาแล้วไส้อ่อนหมู หวานแล้วชิ้นนะท่าน
เบิดบ่เรากินนี่
ยัง เอาอยากกินเออเบิร์ดเลย
เราเราลงน้ำกินนี่
ค่อยบ่เอาดอกป่านะเอากุ้งมดนี่เลยย่ะ
บลู
ใช่อะไร
เอาเลยไหม
มาลุงงัวเราบอกจะได้ฮะ
เอาเลย
คล้ายๆใช้อ้อนนั่นแหละ
บอกเก็บผลมันแรงเก็บมันแรงคักเลยเออมันแรงมันลงน้ำลงจะน้อย
เอาเราได้คอยก็ได้
ให้นั่งลงวะ
เออ
นั่งล่างเงี้ยวเลยมันฮะ